สวัสดีค่ะสวัสดีบ่าย วันพฤหัสนะคะ สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี บางกอกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีช่วงบ่ายวันพฤหัสนะคะ วันนี้ก็จะมาเตรียมไม้ ไปโชว์ที่งานบุรีรัมย์นะคะ เชิญอาจารย์หลอดเลยค่ะ
ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ได้ดัดเป็นบางส่วนแล้วนะครับผมครับก็เหลือแต่ข้างหน้านะครับกลัวเสียเวลานะครับ ต้นนี้ก็จะเตรียมไปงานบุรีรัมย์นะครับ ผมที่อุปนายกนะครับ ผมเฮียไฮนะครับ เตรียมไปงานนะครับ ก็ใบเขาแก่นะครับ ก็เลยเอาใบเขาออกนะครับ ผมแล้วก็ให้เขาแตกใหม่นะครับ วันงานก็จะแตกใบกำลังดีนะครับ ผมครับ ครับอันนี้ก็ยังไม่จบสมบูรณ์นะครับ ผมถ้าอันไหนขาดอันไหนเกินก็จะตัดออก แล้วก็จะดึงทำฟอร์มให้เขาแน่นขึ้นนะครับ ผมครับ รอให้เขาแตกมาก่อนนะครับ ว่าตรงไหนเราจะเพิ่มตรงไหนจะเอาไม่เอานะครับ ผมก็ให้เขาแตกออกมาก่อนนะครับคร่าวๆก็ คัดเอากิ่งที่เราต้องการก่อนนะครับ เป็นมะขามนะครับ ผมมะขามทรงต้นนะครับ ครับก็ไปเจอกันที่บุรีรัมย์นะครับ ผม เดือนกุมภานะครับ ผมแต่ยังไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่นะครับเฮียไฮยังไม่ได้แจ้งมานะครับถ้าเฮียไฮแจ้งมาก็จะบอก เอฟ ซี นะครับ ผมครับ ก็ไปรอดูกันได้เลยนะครับ ผมมะขามต้นนี้ใหญ่มากนะครับ ผม เป็นมะขามที่อลังการอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ผมต้นนี้ก็ถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้ติดตามก็คงได้เห็นนะครับ ว่าตัดทดมาหลายรอบนะครับ ผมเป็นสิบสิบรอบนะครับ ผมกว่าจะได้ทรงที่ต้องการนะครับ ผมครับท่านนายกก็ได้ตัดแต่งมาเรื่อยๆนะครับ ผมมันยังไม่เข้าที่นะครับกว่าจะเข้าที่กว่าจะได้รูปทรงนะครับ ตามที่ศิลปินผู้สร้างต้องการนะครับ ผมครับ
สบายวะยงแม่ทาวิน คนแรกไหม
ครับข้างหลังก็
คุณทวิน
ดัดไปแล้วนะครับ ผมก็เหลือข้างหน้านิดหน่อยนะครับ ผม
คุณทวิน
ตัวนี้ก็หมุนไม่ได้นะครับ ผมไม่ได้ใส่ตัวหมุนนะครับ ถ้าจะดัดหมดทั้งต้นก็กลัวเสียเวลา เอฟ ซี นะครับ ผมเอาแค่ดัดนิดหน่อยพอนะครับ
คุณทวินสวัสดีปีใหม่ท่านนายกอลอด และทีมงานบางกอกทุกท่านครับ
ครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับ คุณทวินนะครับ
แม่นทวินอยู่บ่
สวัสดีปีใหม่นะครับ ผม เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ยัง
บุรีบุรีรัมย์ใกล้บ้านอาจารย์หลอดแล้วสิวสัน
โอ้โหยังไกลอยู่ครับผมครึ่งทาง บ้านผมต้องไปอยู่ประมาณสัก สามร้อย สี่ร้อยกิโลนะครับผม บ้านผมอยู่ สุดเขตแดนสยามเลยนะครับผม ที่เขมราชนะครับผม
มันสิสับสน
ใกล้กับสปป.ลาวนะครับ
ลุงแบนสวัสดีครับอลอดสาวๆครับ
ครับผมสวัสดีครับลุงแบน
แต่ว่าไก่ศรีสะเกษ
สวัสดีเช่นกันนะคะลุงแบนสวัสดี เอฟ ซี บางกอกทุกท่านด้วยนะคะ คุณหยังน้อนี่ต่างประเทศแล้ววะอ่านบ่ออกเด้อพี่น้อง น่าจะต่างประเทศแหละ
คุณ คุณจิมมี่
วันนี้ท่านนายกไม่อยู่นะคะ ไปธุระต่างจังหวัดค่ะ คุณเดินงงๆต้นนี้สวย สะดุดตามากครับ
ครับขอบคุณครับผม ต้นนี้เป็นมะขามที่มีอายุเยอะนะครับผม
ใหญ่มาก
น่าจะเป็นร้อยปีมั้งครับต้นนี้ หรือเยอะกว่านั้นอีกนะครับ ตั้งแต่มาอยู่ในสวนนี้ก็ หลายปีพอสมควรนะครับ ไม้ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับผม ไม้มาเจ็ดสิบแปดสิบแล้วนะครับ สิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ รอดึงรายละเอียดเป็นบาง เมมบางกิ่งนะครับผม อันไหนเต็มเราก็ ปล่อยนะครับถ้าอันไหนยังไม่เต็มเราก็เพิ่มนะครับผม เพิ่มให้เขาดูดีขึ้นนะครับผม ตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ
เอามา
คุณอมรินทร์ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะคุณอมรินทร์สวัสดี เอฟ ซี บางกอกทุกท่านนะคะ ไอ้ช่วงมันตั้งกองบ่เสมอเว้ย
มันบ่ได้มันขัดกัน ไม้มันไม้มันขัดกัน มันบ่ส่วงเจ้า
ก็คงใช้เวลาไม่นานนะครับผมเพราะว่า ดัดไปแล้วนะครับ ก็มาดัดเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศ หนาวนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านก็ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
คุณโกวิทสวัสดีครับท่านนายกอลอดคุณออนและทีมงานทุกท่านครับ ช่วงนี้ไม่ว่างต้องดูย้อนหลัง ตลอดครับ ยินดีนะคะไม่เป็นไรนะคะขอให้ ติดตามแล้วกันนะคะฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามชมค่ะ ให้ดูข้างๆข้างหน้าข้างหลังนะคะช่วงนี้จะเป็นด้านข้างนะคะ ฝั่งนี้อาจารย์หลอดก็ดัดแล้วนะคะ ได้ดัดไว้แล้ว รายละเอียดเยอะแล้วนะคะก็ บังกันมั่งนะคะเพราะรายละเอียดออกเยอะแล้ว เขาเอิ่นงานยังไงหลอด บุรีรัมย์งานยัง ท่านหูงานยัง
ยังไม่ทราบนะครับผม
เอฟ ซี ท่านใดอยากเห็นต้นจริงนะคะ
แต่จัดจริงนะครับผมที่บุรีรัมย์นะครับแต่ยัง ไม่รู้แน่นอนนะครับ ว่าวัน ไหนนะครับผม
ยังไม่ confirm ใช่ไหมคะ
ใช่ครับยังไม่ confirm
ค่ะ เอฟซี
รอ
ท่านใดค่ะ ถูกใจฝากติดตามนะคะที่งานบุรีรัมย์นะคะ ต้นจริงนะคะ ต่อเลยค่ะอาจารย์ ลืมแล้วติ คิดได้พร้อมกัน พี่บ่าวสวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันนะคะ สวัสดี เอฟ ซี บางกอกทุกท่านด้วยค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ คุณภาคภูมิ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ
เดี๋ยวให้ดูต้นใกล้ๆเลยนะคะ เก่าแก่มากค่ะ พอๆกับคนทำเลยนะคะ มะขามต้นนี้ เตรียมตา
เยี่ยมให้หนูดูสิ ต้นอะไรครับ
คุณหยัง
คุณคิง
คุณภาคภูมิสวยงามมากครับ ขอบคุณค่ะคุณโกวิทต้นนี้น่าจะเคยไปบึงฉวางครับ
โอ้ใช่ครับผมใช่ต้นนี้เคยไปที่บึงฉวางแล้วครับ
คุณไม้ดีลีลางาม สวัสดีปีใหม่ครับเฮีย สวัสดีปีใหม่เฮียหลอด
ครับ สวัสดีเช่นกันนะครับ ไม้ดีลีลางาม เป็นยังไงอยู่ทางโน้นหนาวไหม
คุณคุณน้องคุณแชมป์บอก
คุณยังนยงโตมากเยี่ยมเลยไหม
คุณแชมป์ แชมป์
คุณแชมป์ เยี่ยมเลย
คุณคิง คุณคิง
คุณคิงต้นอะไรครับ
ต้นมะขาม
เป็นต้นมะขามนะคะ เป็นมะขามทรงต้นค่ะ
ไว้ดีลีลา
ไม้ดีลีลาหนาวครับผม
แล้วอ้อนเอามาไหน เดี๋ยว แล้ว
อาสิซอย ซอยจะสองกิ่ง
คุณถือกล่อง ไม่ค่อยเห็นเลยอ่อน รับตำแหน่งไป
บ่เห็นยังไง
มาสอนกันเลย เรียนพ่อมาเยี่ยม
คุณยังก่อนดิฮะที่โตบอก
คุณแชมป์
แม่นอยู่
คุณแชมป์
นี่นะ
อืมอืม
อันนี้อ่านยังวะ
ยัง
จะมาลงจุดงาน โอ้ โตหน่อยทีนี้
จะลงมาจัดงานวัน ไหนครับ
จะมาจัดงาน
ยังไม่รู้วันนะครับแต่เป็นเดือนกุมภานะครับผม เดือนกุมภานะครับ ยังไม่รู้นะครับถ้า ทราบแล้วจะแจ้ง เอฟ ซี ทีหลังนะครับผมเดือนกุมภานะครับ
คุณแชมป์ บุรีรัมย์ และสารคามหนาวครับ
ประมาณกุมภานะคะ ถ้าได้รายละเอียดยังไง จะแจ้ง เอฟ ซี อีกทีนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ
ครับก็จะประมาณนี้นะครับผมเพราะดัดไว้แล้ว ด้านหลังนะครับผม ครับก็เหลือข้างหน้านิดหน่อยนะครับกลัวเสียเวลานะครับ
คุณ คุณแชมป์บุรีรัมย์และสารคาม
หนาวครับ
ทนหนาว
หนาวครับ
หนาวครับ
กรุงเทพกำลังดีนะครับผมไม่หนาวไม่ร้อน เหงื่อกำลังออกนะครับผม
คุณไม้ดีสวยๆ ขอบคุณค่ะ คุณศิลปะ เจริญพรโยม
หลวงพี่ก็อยู่บุรีรัมย์มาแถวไหนกันครับ
เจริญพรโยม
นมัสการครับหลวงพี่
หลวงพี่ก็อยู่บุรีรัมย์มาแถวไหน กันครับโยม น่าจะตัวจังหวัดนะคะ หลวงพี่ น่าจะจังตัวจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะคะ ในจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ สถานที่ยังไงจะแจ้งอีกทีนะคะ พี่บ่าวกว่าจะเข้าลวดเสร็จ น่าจะนานน่าดู
วันครึ่งครับผมก็กิ่งไม่เยอะนะครับผม
ต้องตัดไฟต้อง
กิ่งน้อยนะครับ สาวๆเป็นคนเข้านะครับผมเข้าสองคน วันครึ่งนะครับผมวันครึ่งเสร็จนะครับ สาวประกอบทำงานเร็วนะครับ
หุ่นเพรียว
มือไม้เร็วนะครับ
หุ่นเพรียวก็เลยเร็ว คุณศิลปะหวัดดีปีใหม่ครับ หวัดดีปีใหม่เช่นกันนะคะ คุณศิลปะสวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี บางกอกทุกท่านนะคะ ปีใหม่หกหกนี่ก็ อย่าเจ็บอย่าจนรวยๆทุกท่านเลยนะคะ
ขอให้แข็งและแข็งตลอดไปนะครับ
แข็งแข็ง
แข็งแรงค่ะ
แข็งแรงแข็งแรงโอ้ย
อ่ะอาจารย์
หยอกหยอกนะครับผมครับ
เป็นวัดว่าถือแม่นวะ
ครับนี่ก็เป็น ดัดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมครับก็ ดัดไปก่อนแล้วนะครับผมกลัวเสียเวลานะครับครับ ดัดก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับผมดัด กิ่งล่างก็ให้เขาเข้ากับกิ่งล่างนะครับครับ ดัดไปดู กิ่งลำเขาเหมือนกันนะครับทุกกิ่งนะครับดัดตามกิ่งตามลำเขานะครับ ครับ กิ่งเล็กช่องเล็กก็ดัดตามกิ่งตามช่องเขานะครับผมครับ
ลองลองสไลด์
คุณสุ
เอาโทรศัพท์
ธี
สไลด์โทรศัพท์
สวัสดีครับพี่ๆคุณ จอนคุณจอดสวัสดีท่านนายกและทีมงานทุกท่าน ครับผม
ลองไปเบิ่งรายด่วนก่อน ที่จะสวย
ครับเดี๋ยวผมจะถ่าย ข้างบนนะครับผมจะดูได้หรือไม่ได้ไม่รู้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ครับ ถ่ายด้านบนนะครับลงมาข้างล่างนะครับ
หมุนไหม
ครับ พอมันหมุนไม่ได้นะครับ คุณคณิตสวัสดีครับท่านนายกอลอดและทีมงานทุกท่านครับ
อะไร
ครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับคุณคณิต เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับครับ
ด้านนอก
ครับต้นนี้ก็จะเตรียมไปงาน บุรีรัมย์นะครับผมครับ เฮียให้ไม่ต้องตกใจนะครับผมไปแน่นอนนะครับ เตรียมไปช่วยงานเฮียไฮนะครับ เป็นต้นมะขามนะครับผมมะขามต้นนี้ก็มีอายุเยอะนะครับเป็นร้อยปีนะครับผมครับ คุณต้าสวัสดีท่านนายกและทีมงานทุกท่าน ขออนุญาตแชร์นะครับครับผมยินดีนะครับผมเชิญได้เลยนะครับผมครับ ครับนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับผมครับพอเราไม่ได้ใส่ตัวหมุนนะครับผมหมุนไม่ได้นะครับ ครับ ครับ ครับเป็นด้านหลังนะครับผมครับ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดหัวใจรัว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 ให้หน่อยนะครับผม หนึ่งคนหนึ่งไลค์หนึ่งคนหนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ หนูหนูนะครับผม หนูนาหนูพุกนะครับผม หยอกหยอกนะครับ
ปลูกไปเรื่อยไปเรื่อย
ชาวบางกอกมีทั้ง หุ่นเล็กหุ่นใหญ่นะครับผมนี่จะเป็นด้านหลังนะครับผมชูขึ้นสูงๆถ้า ภาพไม่ดีก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมอยากให้เห็นข้างบนนะครับผม ว่าเป็นอย่างไรนะครับ เอา นี่จะเป็นข้างบนนะครับผมถ่ายข้างบนนะครับ ถ้าภาพดูไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะครับผมครับ ถ้าดูดีก็ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เร็วหน่อยช้าหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับผม เพราะว่ามือก็ไม่ค่อยนิ่งนะครับผม คุณสนอบอกว่าเอาใจไปเลย คุณสนอเอาใจให้ใครไม่รู้เนาะ คุณ นครสวัสดีปีใหม่ท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับคุณมนัสสวัสดีท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับครับสวัสดีเช่นกันนะครับนี่ก็จะเป็นด้านข้างนะครับผม
ว่ามีแรง
ครับ ก็
ลองลองเอาเฉียง เขาจะเป็นผ่านเลย
ครับสำหรับวันนี้ก็คงฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ครับ สวัสดีครับ